โอ้ วันนี้ปามาแอ่วเกาะลอยนะครับเนอะ เนาะ มาแอ่วกันนะครับเนาะ ทะเลเนาะ อันนี้ก็ไปเกาะสีชังได้เนาะ อันนี้เฮาก็จะมาแอ่ววัด แล้วก็มาแอ่วเจ้าแม่กวนอิมเนาะครับเนาะ สายมู สายมูฮะเนาะ เขาว่าเนาะ ทำบุญทำทาน แอ่ววัดแอ่ววาพ่อง เล่นกะยุกกะยา กิ๋นกะเหล้า สุขภาพก็บ่ดีนะครับเนอะ เดี๋ยวจะปามาแอ่วคร่าวๆ เด้อ บ่ได้แอ่วปะล้ำปะเหลือนะ หน้าตานะ ตางไป มีโอกาสก็แวะมานะครับเนอะ ศรีราชา ชลบุรีครับเนอะ เดี๋ยวหาตี้จอดรถกำเนอะครับเนอะ ตี้จอดรถปะเลอขี้เต๋อเนอะ ปุ้นก็ไปเกาะสีชัง ตะเพเจ้าแม่กวนอิมเนาะ ไปแอ่วกำเดียวนะ ปิ๊กบ้านแล้ว อยากกิ๋นข้าว ก็ไปแอ่วสวนสาธารณะเกาะลอยศรีราชา ชลบุรีเนาะ เดี๋ยวปาไปแอ่วกันครับ นี่ก็ตังหน้าปุ้นก็ไปศรีราชาเนอะ เดี๋ยวก็ไอ้แผนกล้องไปจ้า เนี่ย ขวามือตรงหน้านี่ก็เป๋นต้าเฮือไปเกาะสีชังเนาะครับเนาะ ปุ้นนะ เดี๋ยวปาไปแอ่วแหมเนาะ โอ้ สวนงามขนาดเนาะ สวนงาม ปุ้นก็เป๋นวัดเนาะ ปุ้นนะ เพ่ก็เจ้าแม่กวนอิม ก็เขาตัดหญ้าอยู่เนาะ โอ้ เดี๋ยวปาไปแอ่วนะครับเนาะ โอ้ เพ่ก็เป๋นพระเนาะ พระพุทธรูป สาธุ สาธุครับ ร่ำรวยเฮงๆ ถูกหวยรวยแชร์กั๋นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวย่างตังเพ่ โอ้ มีร้านเครื่องเสียงก๋านแสดงเนาะ นี่นะ มีครบหมดกั๋นนี่ ครบรูปแบบเนาะ โอ้ นี่พระพิฆเนศงามนะครับเนาะ เฮาซ้ำเหมือนคนเจียงฮายเนาะ หน้าต๋าจะออกแนวนั้น เขานึกว่าต่างชาติเนาะ นึกว่าเฮาไปต่างชาติกั๋นนี่ เฮาต้องแกล้งอู้จีนหน่อย ชื่อสาวบ้าชีโป้เหรอ ฮะ ได้เลยเชียว โอ้ อันนี้ก็ไหว้พระพิฆเนศกั๋นเนาะครับเนาะ โอ้ คือครับ คือ เดี๋ยวผ่อมุมอื่นเนาะ อ๋อ มามุมนี้ต่อ โอ้ เฮือนเฮา เฮือนเฮา โอ้ สวยงาม สาธุ ขอหื้อลูกจ้างถูกหวยรวยแชร์เนาะครับเนาะ โอ้ คือแต่ฮะ ศาล เขาเรียกอะหยังก็ ศาลเจ้านาจาก็นี่ อันนี้ศาลเจ้าหยังนี่ ถ้าอู้บ่ถูกขอโทษตวยนะครับเนอะ โอ้ งดงาม เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปขวามือนะ เขาก็ไปเกาะสีชังกั๋นนะครับนะ คือเห็นละนะ เกาะสีชังอยู่ปุ้นนะ ซ้ายนี่นะ นะ หม้อเนาะ เขามีต้าเฮือ มีก๋านประมงเนาะ นั่นๆๆ บ่ฮู้ว่ากล้องหันก่อ วันนี้ก็บ่ได้จักใจ๊กล้องดี แต่หื้อเป๋นมือถือเนาะ นะ เขาก็ไปแอ่วกั๋นละเฮ้อ สมัยวัยรุ่นก็ไปมันนะครับเนอะ จวนคนบ้านต้ามาแอ่วกั๋นนะ ตังเพก็เป๋นไม้หินนะครับเนาะ เลาะไปกั๋นเนอะ เดี๋ยวหล่นเนี่ย ขาก็บ่ดี ก่ำลังมาจากโรงพยาบาลนี่ โอ้ ไม้หินใหญ่เป๋นขอบเนาะ โอ้ จานงามฮอ บนปุ้นก็มีวัด แต่บ่ไปแล้วนะครับเนอะ ขอโทษที ย่างบ่ไหว ขาบ่ดี โอ้ งามเนอะ ตี้นี่นะเนาะ เป๋นงาม นี่ก็เป๋นทะเลเหรอ หันเนาะ โอ้ย งาม จุดธูปจุดหยัง สาธุ สาธุครับ เนี่ย เทพเจ้าเนาะ องค์หยังก็นี่ เดี๋ยว กวนอูกั๋นนี่ ผมก็อู้บ่ถูกนะเนอะ เจ้าแม่กวนอิมนะ เจ้าแม่กวนอิม โอ้ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับเนาะ งดงาม เขาว่าองค์ใหญ่ระดับไหนฮู้นี่ จ๋ำบ่ได้ละ ก็บ่กล้าอู้ เดี๋ยวบ่ตรงนะครับเนาะ ระดับไหนฮู้นี่ องค์ใหญ่นะ องค์นี้นะ สาธุ รวยๆ เฮงๆ นะครับเนอะ ถูกหวยรวยแชร์ครับเจ้าแม่ ถ้าอู้เมียงนี่เขามองหน้า เขาต้องอู้แบบ อู้แนวแบบนี้นะ จีนนะ อู้ไปเลยเนาะ 你好嘛，恭喜发财啦，您啊。 好了，本西小包小，西点吧，这个个，好了，来小啊。 ตังปุ้นก็เกาะสีชังเนาะ มีก๋านประมง อ่ะ โอเค เดี๋ยวย่างมานี่สักหน้อยนะครับเนอะ วันนี้มันมืดไปหน้อย ฝนมันจะตกเนาะครับเนาะ อันนี้ตังหลังต้านเจ้าแม่กวนอิมเนาะ อันนั้นก็เป๋นศาลเจ้าเนาะ มีเวลาก็ไปแอ่วไปไหว้กั๋นนะครับเนอะ อันนี้ก็จอดรถตังในก็ได้นะครับเนอะ ตี้ไหนว่างก็มาจอดเต๊อะ อันนี้ก็เป๋นศาลเนาะ อันนี้เดี๋ยว เขาเรียกหยังนะ อู้ผิด ขอโทษด้วยครับเนอะ บ่ย่างไปบ่ไหวละ บนปุ้นนะ โอ้ สูงนะนี่ เนาะ โอ้ รอมาวัดนี่สักกำนะครับเนาะ เดี๋ยวเนอะ ย่างก็บ่ใค่ไหวเนาะ เลาะฝั่งซ้ายของนะครับเนาะ โอ้ มีผ่อหมงผ่อหมอเนาะ อันนี้ก็พระสังกัจจายน์ สาธุ สาธุครับ นี่ตังขึ้นนะครับเนาะ นี่ก็ขายหวยครับ ตังขึ้นปุ้นเนาะ ยามหนุ่มก็ขึ้นกั๋นนะ บ่ไหวละ โอ้ หลวงพ่อทันใจก็มีนะครับเนาะ เลาะ อันนี้เลาะมาฝั่งซ้ายนะครับนี่ จะไปตางออกแล้วเนอะ อย่าเพิ่งรำคาญเตี้ย จะออกแล้ว ออกกลับบ้านแล้ว เมื่อก่อนมันมีเต่ายักษ์นะ บ่ฮู้มันไปไหนหมดฮอ สมัยก่อนนะ หลายปีก่อนดีกว่า จะสมัยก่อนเต๊อะ มันมีเต่ายักษ์อยู่ครับเนาะ อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับเนาะ ฝั่งซ้ายเป็นศรีราชาเนอะ เดี๋ยวจะปาเลาะสักกำปิ๊กบ้านแล้วเนาะ อันนี้ก็วัดเกาะลอยฝั่งซ้ายนะครับเนาะ โอ้ วัยรุ่นก็นักฮอ กลุ่มๆ ฮอ โอ้ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเนาะ ยังว่าใผจะมาก็ได้ เหมือนเฮาวัยรุ่นแต่ก่อน เฮาก็ไปนั่งกันไปกลุ่มๆ เนาะครับเนาะ รถถีบ ลุงแกก็ถ่ายรูปรอ สมัยก่อนยึดถึงความหลังเนาะลุงเนาะ นี่อันนี้ฮะ โอ้ นักตกปลาก็มีเนาะเนอะ ตังลุ่ม ตังลุ่มนี่เป็นหยังนี่ เป็นศรีราชากันนี่ โรงแรมเหมือนกันเนอะ เฮือก็มีเฮือ ลุงแกก็ถ่ายเนาะ เฮือก็มีเนาะ นะ น้ำลงนะครับเนอะ โอ้ ปุ้นศรีราชา ไป จะปิ๊กบ้านละ อันนี้ก็เป็นเกาะนั่นแหละ มันเป็นเกาะปุดมาเนาะ เขาปุ้นก็เป็นศรีราชา เป็นแผ่นดินใหญ่เนาะ เขาก็สร้างสะพานมาแน่ หันสมัยก่อนเนาะ เฮาก็เกิดบ่ตัน มันจะเป็นสะพานหัวไม้เหล็กหัว เลยนี่เขาทำสะพานปูนแล้วว่ะ ขับรถมาได้ว่ะ เนี่ย แล้วก็สะพานใหม่เขากำลังแป๋งแหมรอบนะยุคนี้เนาะ เฮาก็บ่ฮู้ประวัติเด้อ อู้ผิดขอโทษด้วยนะ มีร้านอาหงอาหารเนี่ยนะ ปุ้นนะ เหมาะนะครับ กินอร่อย ว่างก็แวะมานะครับเนอะ ตอนเย็นเขาก็มาวิ่ง มาแอ่วสาวก็งามเนาะ ตักเขาซอสาวดีกะ อุ้ย เขามานั่งเล่นนี่ขายหวยรวยแชร์นะครับเนาะ กับข้าวก็มี อย่างอาจจะทางปิด กำกินก็มีนะครับเนอะนะ รถกำกินปลาเรา แต่ก่อนมีร้านอาหารตัวนั้น เดี๋ยวนี้บ่มี เฮาบ่ฮู้ว่ามีดอก เฮาก็ย่างบ่ถึงเนาะ แต่ก่อนลำนะ กับข้าวนะ อร่อยร้านอาหารนะ บ่แปงแต่อร่อยตวย กล้องส่ายนี่นะครับเนอะ บ่ได้เอากิมบอลมากันสั่น ถ่ายบ้านๆ เนาะ จะปิ๊กแล้ว จะปิ๊กแล้ว นี่ตังออกแล้วนะครับเนอะ โอเค มา จะปิ๊กแล้ว นี่ตังออก เขาแป๋งสะพานใหม่ว่ะ เขาว่า รับน้ำหนักผู้โดยสารได้ 290 คน เป็นสะพานอะหยังวะ ขอผ่อกำเนอะเนอะ ปาผ่อเนอะ ใผก้าคลิปยาวก็เลิกผ่อได้นะครับเนอะ อ๋อ เป็นสะพานนี่เหรอ สะพานอี้ น้ำ ตอนนี้น้ำลงนะครับเนอะ เนี่ย สะพานเตี้ยนะ น้ำลง โอ้ ขาก็บ่ได้ย่างไก๋ติ๊กละ ขอย่างสักกำนะครับเนอะ ปอละ สะพานสีม่วงว่ะ ขาวม่วงเนอะ หน้าปุ้นก็เป็นศรีราชาแล้ว เป็นแผ่นดินใหญ่ อันนี้ก็คือเป็นกลางน้ำหั้นก็ ตางปุ้นถนนก็สะพานมาหั้นก็ อันนี้ก็เป็นเกาะลอย เกาะกลางน้ำ นี่ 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 เนาะ คนก็มาหาปูหาปลากันนักนะ อันนี้ก็เป็นทุ่นเป็นยังไงฮะ ปอละย่างบ่ไหวละ หั้นก็ อันนี้ก็น้ำลง โอ้ มีแต่โคลนเหรอ เนาะ โอเค โอเค จะปิ๊กบ้านก็ออกไปตางปุ้นอะนะครับเนอะ ออกไปตางแผ่นดินใหญ่ เนี่ย โอเค บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ